ดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชายใดที่เกิดปีจอฟังไว้ดีนะครับ ผู้ชายที่เกิดปีจอที่เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างน่าสงสาร เป็นคนง่ายๆ อะไรก็ได้ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่กลัวใคร ปากดีปากหมาปากเก่งชอบสอนคนสมองดีปัญญา สมองดีปัญญาดี มีความรู้ที่ดีและก็มีหลักมีการ เป็นครูบาอาจารย์ชอบสอนคน ปีนี้จะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลเรื่องงาน อาจ จากกรุงเทพไปจังหวัดตราดไปอยู่ต่างจังหวัด หรือจากต่างจังหวัดจังหวัดนี้อาจไปอยู่จังหวัดนี้อะไรเงี้ย มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในสายงานอยู่ค่อนข้างจะบ่อย ภายในปี หกสิบหก นี้ จะมีโชคลาภ บ้าง แล้วก็มีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนเรื่องการทำงาน เรื่อง การเงินก็จะมีโชคกับการเสี่ยงโชค ซื้อหวยเรือเบอร์หรือการทำงาน แต่ว่า เป็นคนที่ค่อนข้างปากหนักให้ระวังเรื่องการพูดการจา อาจจะมี ความเดือดร้อนหรือ ขัดใจหรือ มีเรื่องมีราวกับคนใกล้ตัวให้ระวังดีๆครับสำหรับหญิงใดที่เกิดปีจอต้องบอกว่าหญิงที่เกิดปีจอนี่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านปากดีปากหมา เอาดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่นเวลาพูดนี้พูดให้ตัวเองดีตลอดแต่คนอื่นนี่ชั่วหมด ไม่ค่อยถูกไม่ค่อยอ่าเข้ากับแม่ผัวไม่ค่อยได้เข้ากับคนไม่ค่อยได้นินทาคนเก่งปากไว ด่าผัวข่มผัวบังคับผัว มีกรรมจากการด่าผัวมีกรรมจากการด่าแม่ ว่าแม่ของตัวเองด้วยนะผู้หญิงเกิดปีจอฟังให้ดีนะครับปีนี้มีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่มีโอกาส แยกทางกับครอบครัวแยกกับเลิกกันกับผัวภาษาชาวบ้านเลยมีโอกาสเลิกกันกับผัวมีโอกาสแยกทางกับผัวสูงมากเพราะฉะนั้นปีนี้ การพูดการจาให้ระวัง อย่าด่าผัวอย่าข่มผัวอย่าบังคับผัว โดยเฉพาะ อ่าอะไรอะ แม่ผัวอย่าไปมีปัญหาบ่อยกับแม่ผัว ให้ระวังเรื่องการพูดการจา บางทีตัวเองไม่ได้รู้หรอกพูดพูดพูดไปตัวเองไม่ได้มีความรู้หรอกพูดพูดพูดไปจนความเดือดร้อนมาหาตัวเอง การงานปีนี้ก็จะ ก็ถือว่า ตกอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดี มีเรื่องทะเลาะกับ เพื่อนร่วมงานเจ้านายต่างๆนาสารพัด ส่วนการเงินไม่ต้องพูดถึงอะจ่ายอย่างเดียว จ่ายอย่างเดียวจ่ายเยอะมาก จำไว้นะครับ ในเมื่อเรารู้ว่าดวงชะตาเราเป็นแบบไหนไหนในแต่ละปี รู้ นำไปแก้ไขปรับปรุง ไม่ได้แก้ไขหรือปรับปรุงอะไรหรอกแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเอง รู้ว่าจะมีเรื่องก็พยายามห้ามใจตัวเองข่มใจตัวเองให้เย็นอย่าใจร้อนก็จะไม่มีเรื่อง รู้ว่างานจะมีปัญหาก็พยายามรอบคอบในการทำงานรู้ว่าสุขภาพไม่ดีก็พยายาม ดูแลสุขภาพตัวเองใส่ใจร่างกายตัวเองให้มากขึ้นผมอาจารย์คิงวัชรกาลชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์ต้องอาจารย์คิงเท่านั้น